ว่าการใช้ชีวิต ทำไมมันถึงยากจังชีวิตเนี่ย <laughs> ทำอะไรก็ไม่ถูก ชีวิตไม่มีความสุขทำไมชีวิตมันถึงยากจังนั่นคือคำถาม คำถามแรกนะฮะ <laughs> ผมเริ่มอย่างนี้ก็แล้วกันนะ ให้แยกให้ออกก่อน ฟังดูเหมือนกับว่าคุณ ใช้ชีวิต ในลักษณะไปเสาะหาความสุข นะฮะ ไปเสาะหาความสุข แต่ว่าชีวิตจริงๆมันไม่ใช่อย่างนั้นนะถ้าคุณถ้าคุณใช้ชีวิตในลักษณะนั้น มันยาก <laughs> คุณลองเปลี่ยนใหม่นะ ชีวิตจริงๆเนี่ยมันต้องตั้งต้นด้วย ความสุขก่อน ความสุขสงบ ความเบิกบานเนี่ยมันต้องตั้งต้นอย่างนั้นก่อนเพราะมันเป็นธรรมชาติ ที่แท้จริงของเรา เพราะฉะนั้นเราจะต้องวางความคิดและถอยเข้าไปอยู่ในความรู้ตัวซึ่งเป็น ส่วนลึกของเรานะให้ชีวิตเรา มีความสงบเย็นเบิกบานมันเป็นธรรมชาติของเราเราต้องไปตั้งต้นที่นั่นก่อน พอเราตั้งต้นที่นั่นได้แล้วเราถึงจะ ออกไปใช้ชีวิต เพราะฉะนั้นการออกไปใช้ชีวิตนี่ไม่ไปหาความสุขแล้วนะเพราะเราสุขแล้ว <laughs> เราสงบเย็นเบิกบานแล้วเราถึงออกไปใช้ชีวิต การใช้ชีวิตของเรามีวาระเดียว คือออกไปช่วยโลกพูดง่ายๆช่วยโลก ช่วยชีวิตอื่น ช่วยสังคมอะไรก็แล้วแต่นะฮะ ไม่ใช่ไม่ใช่เพื่อตัวเองแล้วนะเพราะตัวเองมีความสุขแล้ว ถ้ายังไม่มีความสุขก็อย่าเพิ่งออกไปอย่าเพิ่งไปใช้ชีวิต วางความคิดถอยกลับเข้าไปหาความรู้ตัวที่ข้างในตรงนั้นเป็นความสงบเย็นมันเป็น ธรรมชาติ เป็นเนื้อแท้ของความเป็นเรานะความสงบเย็นหรือความเบิกบานนะ เข้าไปอยู่ตรงนั้นได้แล้วค่อยออกไปใช้ชีวิต แล้วเมื่อออกไปใช้ชีวิตมันมีวาระเดียวคือไปช่วยโลก ไปช่วยคนอื่นช่วยชีวิตอื่นไม่มีเพื่อตัวเองโดยวิธีนี้การใช้ชีวิต ไม่ยาก ลองดูใหม่นะ เปลี่ยนวิธีเปลี่ยนหลัก การใช้ชีวิตใหม่โอเคนะฮะ